ครับก็เรียกว่าขายดีนะครับร้าน อี-มาร์ทนะครับชั้น G ห้างเซียร์รังสิตนะครับเพื่อนๆ ถ้าท่านใดสนใจนะครับเปิดทุกวันนะครับผม เปิดทุกวันนะครับชั้น G นะครับผมก็ ในห้างเซียร์รังสิตนะครับเป็น อีกร้านหนึ่งนะครับที่จำหน่ายเครื่องเสียง แนวตู้ลากนะครับตู้ลากนะครับก็จะเรียกว่าเป็นตู้สำเร็จรูปแล้วกันนะครับ ก็ขายดีเพราะเน้นงานคุณภาพนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบลำโพงแนว event นะครับออกงานหรือว่าเปิดบูธขายของนะครับ ปาร์ตี้นอกสถานที่นะครับก็เหมาะมากๆนะครับ
ทดสอบทดสอบนะคะ เนี่ยไม่ดุมากนะคะตรงนี้แหลมลงนิดนึงจ้า ทดสอบ
ครับก็เรียกว่าขายดีนะครับวันนี้ ร้าน อี-มาร์ทนะครับ
ทดสอบทดสอบนะคะไมค์ก็โคตรดีนะคะเอาเสียงอยู่นะคะ แล้วเราเช็ค1 2 3 4ทดสอบ ชัด 3 ถึง 4 ชั่วโมงตัวนี้แบบใหญ่ เอ็ม ตัวนี้ขายดีที่น้องมอสที่ประกวดไมค์ทองคำจัดไปเรียบร้อยแล้ว3 สมัย4 สมัยหลายคนที่นักร้องประกวดมาเอาหมดเลยนะคะ มีไมค์2 ตัว ตัวลำโพง1 ตัวใช่ค่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะคะแต่เราให้ดูว่า ทำไมตัวนี้มันถึงแน่น ตัวใหญ่กว่าจริงแต่ ดูไว้ที่เอา เห็นไหม ว่าเขาบอกของท่านตัวกลมๆจิ๊บเดียว แต่ดูตัวนี้อ่ะ ให้ไม้2 ตัว อันนี้ลดที่สุดขีดเส้นใต้คำว่าลดกี่ร้อยบาทนะคะเช็ค1 2 3 4ทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเช็ค1
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't.